บทที่สอง พระวัปปเถระ ผู้ปรารถนาบรรลุธรรมเป็นคนแรก อดีตชาติและความปรารถนา ในสมัยของพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ พระองค์นั้น พระเถระนี้เกิดอยู่ในเรือนสกุลหนึ่ง ในพระนครหังสวดี ถึงความเจริญวัย รู้เดียงสาแล้ว ได้ยินผู้คนพูดกันว่าพระเถระรูปโน้นรูปนี้ได้เป็นผู้รับพระธรรมของพระศาสดาเป็นปฐม ท่านจึงเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและทูลถึงความปรารถนาว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ในอนาคตการขอให้ข้าพระองค์พึงเป็นภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ในบรรดาภิกษุที่รับพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นพระองค์เป็นปฐมแล้วประกาศตนถึงพระรัตนตรัย ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า ทรงยังมหาชนให้เย็นใจว่า ผู้เกิดเป็นมนุษย์แล้วมีจิตประทุษร้ายเบียดเบียนสัตว์เพียงตัวเดียว จะต้องเข้าถึงอบาย เพราะจิตประทุษร้ายนั้นเปรียบเหมือนช้างในค่ายสงคราม เบียดเบียนสัตว์เป็นอันมาก ท่านทั้งหลายจงยังจิตของตนให้เยือกเย็นอย่าเดือดร้อนบ่อยๆเลย เราได้นับถือพระองค์ผู้เป็นจอมประชา ผู้คงที่เป็นสรณะก่อนใครๆ เราไม่ได้เข้าถึงทุคติเลยตลอดแสนกัป จากนั้น ท่านได้กระทำบุญจนตลอดชีวิต ตายจากอัตภาพนั้นแล้ว ท่องเที่ยวไปมาในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ล่วงไปแสนกัปชาติสุดท้ายเป็นสมาชิกปัญจวัคคีย์ สมัยพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเรานี้ พระเถระนี้เกิดเป็นบุตรชายของวาเสฏฐพราหมณ์ หนึ่งในแปดท่านที่พยากรณ์พระโพธิสัตว์ในพระนครกบิลพัส เมื่อพระโพธิสัตว์สิทธัตถะประสูติ อสีติฤาษีพยากรณ์ว่าสิทธัตถะกุมารจะเป็นพระสัพพัญญู เขาและบุตรของพราหมณ์ มีพราหมณ์ชื่อว่าโกณทัญญะเป็นหัวหน้า ได้ละคารวาสวิสัย ออกบวชเป็นดาบส แต่ในประวัติของท่านพระอัญญาโกณทัญญะว่า พราหมณ์เจ็ดคนพยากรณ์เป็นสองทาง แต่โกณทัญญพราหมณ์มั่นใจว่าออกบวชเป็นพระพุทธเจ้าแน่ จึงออกบวชก่อน ครั้นรู้ว่าพระโพธิสัตว์ออกบวชแล้ว จึงได้ชักชวนบุตรพราหมณ์ออกบวชสี่คน รวมท่านด้วย บรรลุธรรม รู้สึกผิดที่เคยเป็นอันธพาล พวกดาบสทั้งห้าคนคิดว่า เมื่อสิทธัตถกุมารบรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้ว พวกเราจะฟังธรรมในสำนักของพระองค์ และจักบรรลุอมตะธรรม จึงพากันเข้าไปเฝ้าอุปถากอยู่หกปี และหมดศรัทธาเมื่อเห็นพระโพธิสัตว์เสวยอาหารหยาบ จึงหลีกไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนะ เมื่อพระโพธิสัตว์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ทรงจาริกไปสู่ป่าอิสิปตนะ ทรงแสดงธรรมจักรแล้ว ในวันปาติบท วันแรมค่ำหนึ่ง วัปปดาบทบรรลุโสดาปัตติผล และบรรลุพระอรหันต์ พร้อมกับพระอัญญาโกณทัญญะเป็นต้น ในวันดิถีที่ห้าแห่งปัก ครั้นบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านได้พิจารณาถึงพระคุณยิ่งใหญ่ของพระศาสดา จากคุณสมบัติที่ตนได้มา ท่านเกิดธรรมสังเวชที่เคยตำหนิพระศาสดาว่า เวียนไปเพื่อความเป็นคนมากๆ โอ้ ความเป็นปุถุชนกระทำให้เป็นคนมืดมน กระทำให้เป็นคนไม่เห็นแสง ความเป็นพระอริยเจ้าเท่านั้นกระทำให้เกิดดวงตา วัปปะเถรคาถา แล้วกล่าวคาถาว่าบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยทัศนะ พระอริยเจ้าตรัสรู้ธรรมแล้ว ย่อมเห็นคนอันธพาลผู้เห็นอยู่ด้วย มีปัญญาจักษุ ย่อมเห็นคนอันธพาลผู้ไม่เห็นอยู่ด้วย ไม่มีปัญญาจักษุ ส่วนคนอันธพาลผู้ไม่สมบูรณ์ด้วยทัศนะ ไม่ได้ตรัสรู้ ย่อมไม่เห็นคนอันธพาล ผู้ไม่เห็น คือไม่รู้ธรรมและอธรรม และคนอันธพาลผู้เห็น อธิบายว่าพระอริยะย่อมเห็นบัณฑิตว่าเป็นบัณฑิต ย่อมเห็นปุถุชนว่าเป็นปุถุชน การเห็นของท่านเป็นการเห็นตามสภาพที่เป็นจริง ส่วนปุถุชนย่อมไม่เห็นสภาพที่เป็นจริงเช่นนั้น พระเถระแสดงข้อปฏิบัติอันไม่มีวิปริตของตน ในบุคคลที่ควรคบ และไม่ควรคบว่า แม้เราผู้ปราศจากทัศนะในการก่อน ไม่เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงเห็นอยู่ซึ่งยยธรรม ทั้งสิ้นเหมือนเห็นผลมะขามป้อมในมือ และศาสดาทั้งหกมีปุรณกัสสปะเป็นต้น ผู้ไม่เห็นธรรมอยู่ตามความเป็นจริง